ชะโดใหญ่เข้าแล้วชะโดใหญ่เข้าแล้วโอ้โหหัวหัวเริ่มโหหัวหลิมเลยครับอ้วนมากตัวนี้ดูตรงคอมันสิ ล่ำเลยอะ ใหญ่เข้าแล้วใหญ่เข้าแล้ว โอ้ยยาวเฟ้ย โอ้ยสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะเอาไส้ปลาทูมาอ่อยชะโดดูชะโดใหญ่อีกครั้งนะครับตอนนี้ก็เขย่าให้มันกลิ่นมันฟุ้งนะชะโดจะได้เข้าดีๆนะฮะมามาดูกันว่าจะเจอตัวใหญ่ไหมวันนี้นี่ดำๆมาแล้วหนึ่งตัวเข้ามาแล้วโอ้ยมาดูกันนะครับว่าวันนี้จะเจอปลาอะไรบ้างนะครับผมจะกอไปเร็วๆแต่บางช่วงก็อาจจะแบบสลับเร็วสลับช้าบ้างให้ดูกันชัดๆนะครับนี่ เมื่อกี้เป็นสองสามตัวเลยนะเข้ามานะเยอะมากเลยอันนี้เอากล้องขึ้นมาสูงหน่อยเวลาปลาอยู่ข้างล่างอาจจะมองไม่ค่อยเห็นอะไรเงาอะไรนะโอ้โหนี่เข้ามาแบบ ทีเหมือนกันนะ มีแต่ไซส์เล็กๆนะฮะเดี๋ยวต้องดูไปเรื่อยๆนะครับ นี่โอ้โหเข้าแบบมากินแบบอื้อหือนี่ปลาเล็กเข้านะมีพวกแบบปลาเล็กๆเข้ามาเหมือนกันนะ วนเวียนนะครับแต่ไซส์ก็ยังแบบ ไม่โตมากนะ น่าจะแบบ โลนิดๆแล้วก็แบบไม่ถึงโลนะเห็นลายข้างตัวยังเป็นเส้นๆอยู่เลยนะ วนเวียนมานะ เออ รอดูฮะ จะเจอไซส์ใหญ่ไหมวันนี้วายวนเวียนอยู่แถวนี้นะครับนี่มีปลาฝูงปลาเล็กเข้ามาบ้างนะครับวนเวียนเข้ามาวนเวียนคู่กับชะโดเนี่ยแก๊งในชะโดป๊อกเนี่ยเห็นไหม คอกเดียวกันแน่เลย <laughs> สามตัวเนี่ย นะวนเวียนอยู่แถวนี้นะครับ ก็มาเก็บกินกันเรื่อยๆนะครับดูกันไปยาวๆนะครับในธรรมชาติการอ่อยก็อ่อยคล้ายๆอย่างนี้นะครับแต่ว่าจะสาดด้วยสาดไส้ปลาทูลงไปด้วยนะครับไส้ปลาทูปั่นไส้ปลาทูสับนะครับสาดลงไปสาดเลือดลงไป
พอมันได้กลิ่นคาวกลิ่นอะไรนะครับ มันก็จะเข้ามาดอมดมแบบเนี้ยเข้ามาเงี้ยพอเราเอาเหยื่อตีลงไป มันก็เก็บเก็บกินเหยื่อที่เราตีลงไปนะครับ ก็มีโอกาสได้มากขึ้นนะ
นะครับตัวนี้ก็ไซส์สวยเหมือนกันนะเนี่ย ลายสวยด้วย
มาดมดมดมด้องมองมองนะฮะแล้วก็ไป ก็จะเห็นปลาเล็กๆเข้ามาบ้างนะครับวนเวียนเวลาชะโดออกไปนะ เข้ามาเก็บกินนะแก๊งปลานิลนะครับเนี่ย แก๊งปลานิลแก๊งนี้นะครับไม่นานนะครับว่าอยู่ไม่นานหรอกในชะโดเนี่ยจะล่าล่อมันแน่ <laughs> ช่วงนี้ก็อยู่เล่นๆกันไปก่อนนะครับ
นี่นี่นี่คุณผู้ชม ชะโดตาเดียวนะครับใครจำได้นะครับใครที่เคยติดตามนะครับชะโดตาเดียวตัวนี้นะเมื่อกี้อืมนี่นี่โอ้โห มันเข้ามากินกันเรื่อยๆนะครับอืมฝูงปลานิลมันก็อยู่กับปลาชะโดนะมันก็วนเวียนกันอยู่แถวนี้นะครับเออ มันก็ไม่กลัวนะครับ ในธรรมชาตินี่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 อะไรโอ้โหขึ้นมากินละ อืม ลายสวยนะเนี่ยลายสวย ยังมีตัวเนี้ยหัวหัวแหลมๆตัวใหญ่ไหมเนี่ยใหญ่ไหมตัวนี้ โอ้โห หุ้ยตัวใหญ่เหรอ คุณผู้ชมหัวกลมเลยอะ หน้าแหลมดูหัวโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ คุณผู้ชมโอ้โหล่ำมาก โอ้โหตันเลยตัวเนี้ยตัวนี้ตันเลย ใสสวยกว่าเพื่อนเลยมั้งเนี่ยที่เจอมาเนี่ย เฮ้ยโอ้โห โอ้โห ตัวยาวด้วยนะครับ แวะมาแล้วก็ไปค่อนข้างระแวงนะ ยิ่งตัวใหญ่ค่อนข้างระแวงนะ น่าสนใจนะฮะ ตอนนี้เจอเจอไซส์สวยๆแล้ว อาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะฮะ แต่ว่าโอ้โหอ้วนนะ ตัวเมื่อกี้ตรงคอมันอะไม่รู้เขาเรียกคอหรือเปล่านะ ถ้าถ้าต่อจากหัวก็เรียกคอหมดอะกลมเลยนะครับ น่าโดนเบ็ดนี่น่าจะแบบวิ่งดีเลยแหละ สู้เบ็ดมันเลยนะฮะ มาก็มาวนเวียนเข้ามาเรื่อยๆนะครับ มาตอดมาดมนะครับ แต่อยู่ในกระชังก็ยังกินไม่ได้ บางครั้งเนี่ยไปตกในหมายธรรมชาตินะครับ ใส่กระชังไว้เงี้ยพาดุๆหน่อยนะครับ หมายไหนแบบดุๆหน่อยนะครับ กระชังอย่างเงี้ยไม่เหลือครับ ขาดหมด กระชังกระจุยกระจายหมดครับผม ไม่ไม่เหลือหรอกนะ เคยไปเป็นบ่อดินนะครับ บ่อขุดเอาดินหน้าดินนะครับ ผมไปตกใส่กระชังเนี่ย ดึงกระชังขาดเป็นรูเบลเริ่มเลยนะครับ มันดึงแบบไส้ปลาทูออกไปเลย หมายนั้นใช้เนื้อไก่ตกแต่ไส้ปลาทูอ่อยแบบนี้แหละ
โอเค เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ